สวัสดีครับ สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับนะครับผม สองแสบวาไรตี้มาอีก คือเก่าเหมือนเข้าเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็วันที่เจ็ดนะครับพี่น้องครับวันที่เจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ นะครับผมสวัสดีก็เรื่องกะสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับแฟนคลับ น้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับบอสโจยมนินน้ำมังสาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับนะครับ เป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้ครับสำหรับงานที่ ปลวกแดงแม่นบ่ครับพี่น้องครับปลวกแดงจังหวัดระยองครับพี่น้องโค้งคาวาซากินะพี่น้องครับ นะครับ โอ้ยอาญะครับพี่น้องนะครับ นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ อาญะครับผมว่าร้านแตกหมดแล้วครับพี่น้องครับนะครับ นะครับช่วง check sound นะครับอีหลาก็เลยนำเพลงเงี้ยก่อนนะสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับ แบบเต็มเพลงนะพี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักแบบเต็มเพลงนะครับแบบ ซ้อมซ้อมไปก่อนครับพี่น้องครับโอ้ม่วนครับดนตรีโจ๊ะโจ๊ะนะครับสไตล์รำเพลินครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้อีหลาท่องเข้าป่าก่อนครับพี่น้องผมว่า ม่วนจวดนะครับสไตล์อีหลานะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับสไตล์รำเพลินนะครับเนาะสาวส่ำน้อยคอยฮักครับสิปล่อยมื้อใดนั่น เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็ช่วงคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงคอนเสิร์ตน้องอิงนะครับ กะอีหลาก็เอามาลองอีกได้ครับแต่ว่าลองแบบท่อนเดียวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่านะครับ ลองแบบท่อนเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ฟังหลายไปได้เดี๋ยว ไผลาซ้อมเข้าไปก่อนนะครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักพี่น้องครับ นะครับม่วนครับดนตรีแบบโอ้ผมว่าโจ๊ะโจ๊ะเต้นฟ้อนหน้าเวทีหน้าฮ้าน ครับสไตล์นี้เลยครับโอ้บ่น่าล่ะครับว่าโจเพิ่นถึงได้บอกว่า บ่ได้ฟ้อนใส่แท้ๆล่ะครับเพลงของอีหลาเนาะสาวส่ำน้อยคอยฮักได้ฟ้อนใส่หน้าเวทีมันแน่นอนครับสนุกสไตล์ลำเพลินฟ้อนเอวหวานๆครับพี่น้องครับนะครับ นะครับบุษบาไปได้ครับพี่น้องครับ บุษบาตากลมครับพี่น้องครับบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับอีหลาลองเป็นขึ้นที่สามนะครับ ม่วนคือเก่าครับพี่น้องแม่นบ่ครับพี่น้องม่วนบ่ครับบุษบาตากลมพี่มาบ่ครับ อ่านะครับอีหลาก็ถือว่าลองได้ดีเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับเนาะเพลงบุษบาเนาะของเมนทอนเนาะครับต้นฉบับ เมื่อคืนนี้บนเวทีสาวน้อยเพชรแพงอยู่ปลวกแดงระยอง ม่วนครับบุษบา เป็นมือที่สามนะครับ นะครับ พี่น้องมากบ่ครับอ่าเพลงลำเพลินนะครับ ลำเพลินก็คือเพลง ลำเพลินตีกลองน้ำครับพี่น้องเพลงที่สองเนาะต่อจากเพลงอ่ ผู้หญิงหัวใจหัวใจอีสานนะพี่น้องพี่น้องครับอ่าโชว์ขึ้นเนี่ยครับ โชว์แรกจะเป็นโชว์ของผู้หญิงหัวใจอีสานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โชว์ที่สองเป็นเพลง ลำเพลินเนาะลำเพลินตีกลองน้ำครับพี่น้องเออเพลงนี้ผม อ่าพี่น้องว่ามีความคล้ายป่ะครับความคล้ายกับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักได้ครับสไตล์ดนตรีจังหวะนะครับ ลำเพลินตีกลองน้ำนี่ครับสิคล้ายๆกับสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับของอีหลาที่จะกำลังจะปล่อยนี่แหละครับ นะครับ ลำเพลินตีกลองน้ำครับ อ่าครับจังหวะเจ๊ะๆมันม่วนนะครับฮาวๆโอ้นี่แหละครับเข้ากับจุดเด่นของอีหลานะครับเนาะสไตล์ เสดอเสดอฮาวๆครับพี่น้องครับนี่แหละครับเพลงนี้แหละครับเข้าปากครับ นะครับเตรียมมาเลยเลยครับพี่น้อง เตรียมถล่มเล่นถล่มไลค์ถล่มแชร์ครับพี่น้องครับนะครับสุดยอดครับนะครับเพลงสไตล์นี้ครับนะครับ ถือว่ามาขึ้นนะครับก็โอ้พี่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับกลับมา ชมกันหลายนะครับพี่น้องครับสำหรับโค้งคอสีปลวกแดงนะครับ เพราะอย่างที่มันเป็นวันอาทิตย์นำนะครับแล้วก็ บางคนก็อาจสิหยุดบางคนก็อาจสิบ่หยุดบ่เป็นหยังครับวันอาทิตย์ก็ ไปทำงานอาจสิสายๆแน่นอนนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บรรยากาศหลังเวทีกับม่วนกับซื่นนะครับว่าจะเป็นช่วงก่อน check sound นะครับช่วง ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะครับเนาะ นะครับหรือจะเป็น ช่วง ลำเรื่องต่อกรนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับบ้านฮัก ต่างๆนะครับก็เข้ามาใจอีหลาหลายนะครับเนาะบ้านฮักน้องอิงบ้านฮักฟ้าใสบ้านฮัก ลิงน้อยโอ้ยหลายบ้านฮักครับเป็นศิลปินคนเดียวนะครับพี่น้องครับที่ มีบ้านฮักเยอะที่สุดเนาะผมว่าเนาะแน่นอนครับพี่น้องผู้ใดเห็นด้วยเม่นมานะครับผู้ใดเห็นด้วยเม่นมานะครับอีหลาเป็นศิลปินคนเดียวนะครับที่แบบเขาเรียกว่ายังมีบ้านฮักหลายหลังที่สุด นะครับเนาะ เอ่อนะครับแม่นแม่นบ่ครับพี่น้องแม่นนะครับผมว่านะครับอ่าแม่นมากครับ อ่าครับ นะครับฝากแจ้งข่าวแจ้งข่าวไปเอ่อได้ครับพี่น้องมื้อแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะทำการแสดงอยู่นี่ครับ ลานป่าเกื้อครับพัทยาสายสามนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ นะวันจันทร์ไปสนุกมันๆด้วยกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับพี่น้อง อี ดี เอ็ม นะครับจัดหนักจัดเต็มแสงสีเสียงว่าเป็นคอนเสิร์ตของ ต่างประเทศพุ่นละครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับจัดไปครับนะครับ ลานป่าเกื้อครับนะครับมื้อแลงครับพัทยาสายสามครับ พัทยายังไงจ๊ะครับมื้อแลงครับเอ่อไปกันหลายๆครับพี่น้องนะครับอืมนะครับ ไปกันหลายๆครับพี่น้องครับ นะครับ วันที่แปดครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกข่าววันที่แปดไปรอนะครับวันที่แปดบอกข่าว ข่าวดีทางตลาดเสรีครับเห็นเห็นในคอมเมนต์นะครับเมนต์มาหลายว่า ล่อไปเบิ่งที่ตลาดเสรีนะครับพุทธมณฑลสายห้านะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเนาะ รอบที่แล้วครับเป็นอันนี้เป็นงานของกำนันแกะเนาะครับพี่น้องเนาะผู้จัดนะครับ รอบที่แล้วฝนตกครับเล่นได้ประมาณสี่เพลงนะครับห้าเพลงเนาะ ฝนตกหนักเลยครับจนเล่นต่อบ่ได้ครับเอ่องานก็ได้ยกเลิกไปเนาะแล้วแล้วเข้าไปแก้มือครับรอบนี้ครับอยู่นี่แหละครับ ตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้านะครับพุทธมณฑลสายห้าครับพี่น้องอ้อมน้อยอ้อมใหญ่พุทธมณฑลสายห้าครับสาวโรงงานหนุ่มโรงงาน ไปกันหลายๆครับวันที่แปดไปแก้มือกันครับเออนะครับสามพรานแถวอำเภอสามพรานนะครับเนาะพุทธมณฑลสายสองสายสามสายสี่สายห้าเอาจัดไปครับ หนองแขมเอกชัยไปได้หมดครับแถวนั้นครับ นะครับวัดท่าไม้วัดท่ากระบือเอ้าครับไป โซนนั้นแม่หมดครับโซนนั้นครับสาวนมโรงงานสมุทรสาคร มากตุ่มมาโฮมกันอยู่หม่องเดียวครับวันที่แปดครับสาวน้อยเป็นแพงนะครับอยู่ตลาดเสรีนะครับผม ไปกันครับพี่น้องไปกันหลายๆนะครับ นะครับ ถือว่ามาแก้มือนะครับพี่น้องครับนะครับรอบ ที่แล้วมันฝนตกนะครับพี่น้องครับเออนะครับต้องมาแก้มือ เดี๋ยวกำลังแกะจัดหนักจัดเต็มครับผู้จัดใจใหญ่ใจสปอร์ตครับพี่น้องครับนะครับ วันที่แปดนะครับพี่น้องนะ วันที่เก้าก็ขยับไปทางบางปะอินไหมเนาะครับ ตรงขามล้านอาปาหมูกระทะโรจนะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อำเภอบางปะอินเนาะแจ้งข่าวพี่น้องก่อนเลยนะครับ จังหวัด อยุธยาครับนานๆไปเที่ยวครับเป็นงานแรกของอยุธยาของ ฤดูกาลนี้นะครับเนาะ อ่าบางปะอินครับพี่น้องตรงขามอาปาหมูกระทะนะพี่น้องเนาะ search เข้าไปในแผนที่นะครับในหมุดใน Google นะครับ นะนะครับตรงขามร้านอาปาหมูกระทะครับ อำเภอบางปะอินเนาะที่บอโจลง คิวงานไว้นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไปตีอยุธยาแล้วกันครับนะสาวน้อยบ้านแพงจะไปตีอยุธยาครับนำทัพโดยพ่อโจงอิงนะครับผมวันที่สิบขยับลงมาระยองคือเอาครับวันที่สิบครับสาวน้อยบ้านแพงอยู่บางบุตรนะครับตำบลบางบุตรครับอำเภอบางคล้าจังหวัดระยองนะครับ วันที่สิบนะครับขยับลงมาระยองอีกนะครับเนาะ อ้าวพี่น้องจวดยาวๆครับช่วงนี้ออนออนทั่วกทมครับพี่น้องครับนะครับ จัดไปครับใกล้กำลังใจเอ่อใกล้มองไหนไปแห่กำลังใจมองครับนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องสองแสบไว้ตีไปเด้อครับพี่น้องครับ นะครับ ฝากไว้ได้อบเอาวกออมใจเด้อพลังรักพลังเงียบพลังบวกของกีฬาอีกนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับสองแสบไว้ตีครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทก่อนนะครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ